ที่สอง หน้าหกสิบสอง แบบฝึกข้อหนึ่ง จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนด ตัวเลขแสดงจำนวนที่ไม่ทราบค่า ข้อหนึ่ง สิบห้าบวกสี่เท่ากับ อันนี้ยังไม่ทราบค่านะคะ ต่อไปค่ะข้อสองอ่ายังไม่ทราบค่าบวกสองเท่ากับยี่สิบสอง ต่อไปค่ะข้อสาม สิบสี่บวกอ่ายังไม่ทราบค่าเท่ากับ สามสิบห้านะคะ ข้อสี่ ยี่สิบเจ็ดลบห้า อันนี้ยังไม่ทราบค่านะคะ มาหาค่านะคะ ต่อไปข้อห้า อ่า สามสิบเก้า ลบหกเหลี่ยมเท่ากับยี่สิบแปดค่ะนี่ยังไม่ทราบค่านะคะหกเหลี่ยมนะคะ ข้อหกกอไก่ ลบยี่สิบสองเท่ากับสามสิบสามทีนี้มาหานะคะดาวมีค่าเท่าไหร่นะคะ ดาวมีค่าเท่าไหร่ก็เอาสิบห้าบวกสิบสี่นะคะสิบห้ายกขึ้นมา ยกสิบห้าในใจยกขึ้นมาสี่นิ้วนะคะก็จะได้เป็นสิบเก้านะคะ สิบเก้าลงไปนะคะต่อไป ในกรณีที่ตัวตั้งไม่มีนะคะ ไม่ยังไม่ทราบค่าให้หานะคะก็เอาผลนะคะผลการบวกคือยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เอาไปลบกับสองก็เหลือยี่สิบนั่นเองนะคะ นี่จะได้ค่าเป็นยี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสิบสี่เอ้ยข้อสามนะคะสิบสี่บวกสามเหลี่ยมจะได้สามสิบห้า ในกรณีนี้นะคะก็เอาสามสิบห้าตั้งลบด้วยสิบสี่ จะได้ ยี่สิบเอ็ดตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะยี่สิบเจ็ด ลบ ห้าเท่ากับลบกันเลยนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นยี่สิบสองนั่นเองนะคะวงกลมนะคะต่อไปข้อห้า สามสิบเก้าลบหกเหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบแปดอันนี้ก็คือเอาสามสิบเก้านะคะ เอาสามสิบเก้าตั้งนะคะลบด้วยยี่สิบแปด นะคะก็จะได้เป็น สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อหก กอไก่ยังไม่ทราบค่านะคะลบด้วยยี่สิบสองเท่ากับสามสิบสาม อ่าอยากทราบว่ากอไก่มีค่าเท่าไหร่เราก็เอาสามสิบสามบวกด้วยยี่สิบสอง ก็จะได้กอไก่เป็นห้าสิบห้านะคะ อ่าดาวนะคะ ดาวมีค่าสิบเก้านะคะ สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้าค่ะต่อไปค่ะข้อสอง สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับยี่สิบใช่ไหมคะอ่ายี่สิบบวกสองเท่ากับยี่สิบสองเติมยี่สิบเลยค่ะ ต่อไปนะคะสิบสี่ สิบสี่บวก ยี่สิบเอ็ดนะคะ เท่ากับสามสิบห้า มันก็มีค่า สามเหลี่ยมนี้มีค่ายี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปค่ะยี่สิบเจ็ดลบห้า คำตอบก็คือวงกลมก็คือยี่สิบสองนะคะ เติมยี่สิบสองลงไปนะคะ ต่อไปค่ะสามสิบเก้าลบหกเหลี่ยมเท่ากับยี่สิบแปดอ่ะก็เอาสามสิบเก้าไปลบด้วยยี่สิบแปดก็ หกเหลี่ยมก็จะได้มีค่าเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ตัวกอไก่ยังไม่ทราบค่าลบด้วยยี่สิบสองเท่ากับสามสิบสามเราก็เอาสามสิบสามไปลบด้วยไปลบกับ ยี่สิบสองนะคะสามสิบสามเป็นตัวตั้งลบด้วยยี่สิบสองจะได้ตัว กอไก่ค่าของกอไก่ก็คือห้าสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองจากข้อหนึ่งเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ในแต่ละข้อนะคะ ตัวอย่างนะคะสิบสองบวกเจ็ดเท่ากับสิบเก้านะคะอ่ะ ก็สิบเก้านะคะ ผลบวกก็คือสิบเก้าเอามาเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยสิบสองนะคะ เท่ากับเจ็ด นะคะ สิบเก้านะผลบวกนะสิบเก้าเอามาลบด้วยเจ็ดสลับกันนะคะก็จะได้สิบสองนั่นเองนะคะ สิบสองบวกเจ็ด ผลบวกก็คือสิบเก้านะคะตัวตั้งสิบสองบวก เจ็ด นะคะเท่ากับ สิบเก้านะคะ อันนี้ตัวตั้งอันนี้ตัวบวกอันนี้ผลบวกนะคะทีนี้มาสลับนะคะวิธีมามาสัมพันธ์กับวิธีลบก็คือสิบเก้าลบสิบสองนะคะสิบเก้าลบสิบสองเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะคะสิบเก้าลบสิบสองเท่ากับเจ็ดต่อไปค่ะสิบเก้านะคะ สิบเก้าลบเจ็ดเท่ากับสิบสองนะคะสิบเก้าลบ เจ็ดเท่ากับสิบสองข้อนี้นะคะสิบเก้าลบเจ็ดเท่ากับสิบสองนั่นเองนะคะหาความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ ดูตัวอย่างเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะสิบห้าบวกสี่นะคะ สิบห้าบวกสี่นะคะ ผลบวกก็คือสิบเก้านะคะก็เอาผลบวกมาสิบเก้าแล้วก็ลบด้วยสิบห้าเท่ากับสิบสี่นั่นเองนะคะ สิบเก้าลบสี่เท่ากับสิบห้านะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและก็การลบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสอง ยี่สิบ บวกสองเท่ากับยี่สิบสองนั่นเองนะคะ จะเป็น ยี่สิบบวกสองเท่ากับยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองลบยี่สิบนะคะ เท่ากับสองนะคะ ต่อไปยี่สิบสองลบสองนะคะเท่ากับ ยี่สิบนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสาม อ่ะ สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับสามสิบห้านะคะ แล้วก็เอาสามสิบห้ามาลบด้วยสิบสี่นะคะ สามสิบห้า ลบด้วยสิบสี่นะคะ เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปสามสิบห้าลบยี่สิบเอ็ด สามสิบห้านะคะ ลบยี่สิบเอ็ดนะคะเท่ากับสิบสี่นะคะ สามสิบห้าลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับสิบสี่นะคะสัมพันธ์ระหว่างการบวกและลบนะคะต่อไปค่ะข้อสี่ ยี่สิบเจ็ดลบห้าเท่ากับยี่สิบสองนะคะอ่า ยี่สิบเจ็ด ลบห้านะคะเท่ากับยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสอง นะคะยี่สิบสองลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับห้านะคะ ต่อไปค่ะยี่สิบสอง อันนี้ลบนะคะ มานะคะยี่สิบเจ็ดลบห้าเท่ากับยี่สิบสอง ทีนี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นลบขึ้นก่อนนะคะข้อสี่ลบขึ้นก่อนนะคะ ยี่สิบเจ็ดลบห้านะคะ เท่ากับยี่สิบสองนะคะ แล้วก็เอาลบขึ้นก่อนนะคะยี่สิบเจ็ดลบห้าเท่ากับยี่สิบสองทีนี้ก็เอายี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสองนะคะเอายี่สิบเจ็ดนะคะ ลบยี่สิบสองเท่ากับห้านะคะ อ่าทีนี้อ่าพอลบแล้วปีบวกค่ะก็เอายี่สิบสองบวกห้า เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะอันนี้ลบสัมพันธ์กับบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า สามสิบเก้า ลบสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบแปดนะคะ อ่าลบนะคะลบขึ้นก่อนนะคะ อ่าทีนี้ลบนะคะสามสิบเก้าลบยี่สิบแปดเท่ากับสิบเอ็ด นะคะ ทำไมนะคะสามสิบเก้าลบสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบแปด สามสิบเก้าลบยี่สิบแปดเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ทีนี้บวกนะคะยี่สิบแปดบวกสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบเก้านะคะความสัมพันธ์ระหว่างการลบการบวกนะคะ ต่อไปค่ะข้อหก ห้าสิบห้าลบยี่สิบสองเท่ากับสามสิบสามนะคะ ลบนะคะ ห้าสิบห้าลบสามสิบสามเท่ากับ ยี่สิบสองนะคะความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้สามสิบสามบวกยี่สิบสองเท่ากับห้าสิบห้านะคะ มีความสัมพันธ์ระหว่างการลบการบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะเขียนจำนวนที่กำหนดให้แยกออกเป็นสองจำนวนที่ต่างกัน สี่แบบนะคะตัวอย่าง สิบห้านะคะสิบห้าบวกสิบ ค่ะโทษนะคะสิบห้านะคะอ่าจำนวนที่ต่างกันสี่แบบนะคะ สิบห้าก็คือสิบ บวกกับห้าได้สิบห้านั่นเองนะคะแยกออกเป็นสองจำนวนที่ต่างกันสี่แบบนะคะแบบที่หนึ่งต่อไปแบบที่สองสิบห้าก็คือเจ็ดกับแปดบวกกันเจ็ดกับแปดบวกกันได้สิบห้านะคะ อ่าทีนี้สามนะคะ สิบห้าก็คือเก้าบวกกับหกก็ได้สิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สิบห้านะคะผลรวมสิบห้าก็คือสิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้านั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าครบนะคะสี่แบบนะคะ อ่า สิบห้าแบบที่หนึ่งก็คือสิบห้าก็คือสิบบวกห้าได้สิบห้าแบบที่สองนะคะสิบห้าแบบที่สองก็คือเจ็ด บวกแปด เท่ากับสิบห้านะคะผลของสิบห้าอ่าต่อไปค่ะแบบที่สามก็คือผลก็คือสิบห้านะคะได้มาจากเก้าบวกหกได้สิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะรูปแบบที่สี่นะคะ อ่าผลก็คือสิบห้านะคะก็คือสี่เอาสี่มาบวกกับสิบเอ็ดจะได้สิบห้านะคะอ่าทำเลยนะคะเอาข้อหนึ่ง สิบหกนะคะอ่าสิบหกแบบที่หนึ่งนะคะ เอาอะไรบวกคะ อ่าอันนี้อันนี้เมื่ออ่าขอให้อ่าการบวกสองตัวนี้ได้สิบหกนะคะสองตัวนี้บวกกันได้สิบหกนะคะ อ่าให้มันแตกต่างกันนะคะแต่ผลก็คือได้สิบหกนะคะอ่าข้อหนึ่งนะคะ อะไรคะ อ่าข้อหนึ่งก็คือ สอง บวกสิบสี่นะคะ ย่อยสองกับสิบสี่นะคะนี่ย่อยออกมาอันนี้ย่อยออกมา สองกับสิบสี่บวกกันได้สิบหกนะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่สอง แยกออกไปนะคะแยกออกไปก็คือสี่กับสิบสอง บวกกันแล้วได้สิบหกนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เอาหก บวกกับสิบนะคะเขียนหกกับสิบลงไปได้สิบหก รวมกันแล้วได้สิบหกนะคะ ต่อไปค่ะรูปแบบที่สี่นะคะ อ่าสิบหกก็คือ เอาเก้า มาบวกกับเจ็ดได้สิบหกนะคะ อาจจะแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะแต่ขอให้คำตอบเป็นสิบหกนะคะ ต่อไปค่ะรูปแบบที่ข้อสองนะคะ อ่ายี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าผลก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ อ่าทีนี้จำนวนแยกนะคะแยกออกไปแยกออกไปสองนะคะ แยกแยกออกไปสอง รวมกันได้ยี่สิบห้านะคะอะไรบ้างนะคะอ่ะ ข้อหนึ่งนะคะอ่ะห้า แยกออกเป็นห้ากับยี่สิบ ห้ากับยี่สิบบวกกันได้ยี่สิบห้านะคะรูปแบบที่สองนะคะ อ่าแยกเอาแยกออกไปนะคะ คือสิบเอ็ดกับสิบสี่บวกกันแล้วรวมกันแล้วได้ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะยี่สิบห้าก็ แยกย่อยออกไปนะคะเป็นสิบสามบวกกับสิบสองก็ได้ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะยี่สิบห้าก็คือ สิบห้าบวกสิบก็ได้ยี่สิบห้านะคะ แตกต่างจากนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลารวมกันแล้วจะได้ยี่สิบห้านะคะ แยกออกไปนะคะแยกออกไปสองถ้ารวมกันแล้วได้ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะข้อสาม อ่าหกสิบห้านะคะไอ้โทษนะคะหกสิบแปดโทษนะคะหกสิบแปดนะคะหกสิบแปดอ่าแยกย่อยออกเป็นสอง อ่าเมื่อรวมกันแล้วจะได้หกสิบแปด มีสี่แบบนะคะอ่าตัวอย่างค่ะ ก็คือ หกสิบแปดแยกย่อยออกเป็นสองนะคะอ่าสิบสอง บวกกับห้าสิบหก เท่ากับหกสิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าสิบห้า อันนี้สามอ่าอันนี้ห้าสิบสามนะคะสิบห้าบวกห้าสิบสามเท่ากับหกสิบแปดนะคะอันนี้ห้าสิบสามนะคะโทษนะคะอันนี้ห้าสิบสามบวกสิบห้านะคะ ก็ได้หกสิบแปด ต่อไปค่ะ อ่ายี่สิบนะคะบวกกับสี่สิบแปดนะคะบวกกันแล้วจะได้หกสิบแปดนั่นเอง ต่อไปค่ะ หกสิบแปดอ่ะแยกย่อยออกไปนะคะสามสิบสามกับสามสิบห้า สามสิบสามกับสามสิบห้าบวกกันก็ได้ หกสิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่นะคะ อ่าเจ็ดสิบสี่นะคะ เจ็ดสิบสี่ มีสี่แบบนะคะ ให้ต่างกันนะคะ อ่าอะไรบวกกันได้เจ็ดสิบสี่อ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สี่กับเจ็ดสิบนะคะ สี่กับเจ็ดสิบก็เป็นเจ็ดสิบสี่นั่นเองเวลาบวกกันเสร็จนะคะต่อไปค่ะสิบสี่แยกย่อยออกไปนะคะแยกออกไปสิบสี่กับสิบหกกับหกสิบนะคะ หกสิบกับสิบสี่นะคะเอาบวกกันพอบวกกันเสร็จก็จะได้เจ็ดสิบสี่นะคะต่อไปค่ะแยกย่อยออกไปสองนะคะ ช่องที่หนึ่งวงกลมที่หนึ่งกับวงกลมที่สองวงกลมที่หนึ่งได้ยี่สิบสี่นะคะวงกลมที่สองห้าสิบนั่นเองก็บวกกันยี่สิบสี่กับห้าสิบบวกกันก็ได้เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะ แยกออกไปนะคะ วงกลมแรกได้สามสิบสี่วงกลมที่สองสี่สิบเอาบวกกันก็ได้ เจ็ดสิบสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะแปดสิบนะคะ อ่าตัวอย่างของแปดสิบนะคะ ตัวอย่างก็คือนะคะ แปดสิบ แยกแยกแยกออกไปนะคะ วงกลมที่หนึ่งสามสิบ วงกลมที่สองห้าสิบบวกกันได้แปดสิบนะคะ ต่อไปค่ะ สิบนะคะแยกออกเป็นสิบกับเจ็ดสิบ สิบกับเจ็ดสิบบวกกันก็ได้แปดสิบนะคะ สามค่ะแปดสิบ แบบที่สามนะคะ แยกออกแปดสิบก็แยกออกเป็นวงกลมที่หนึ่งยี่สิบวงกลมที่สองหกสิบก็รวมกันก็เป็นแปดสิบนะคะ แบบที่สี่ค่ะแปดสิบนะคะแยกออกเป็นสี่สิบกับสี่สิบรวมกันแล้วก็พอรวมก็ได้แปดสิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะหน้าหกสิบห้านะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนของตัวไม่ทราบค่านะคะ ข้อหนึ่ง สามสิบบวกดาวนะคะดาวนี้ยังไม่ทราบค่านะคะเท่ากับหกสิบดาวตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ ก็เอาหกสิบนะคะเอาหกสิบไปลบกับสามสิบนั่นเองนะคะ ตัวไม่ทราบค่าที่ได้ก็คือนะคะ สามสิบนั่นเองนะคะเขียนสามสิบลงไปนะคะ เขียนสามสิบลงไปนะคะเพราะว่าหกสิบนะคะ เอาหกสิบลบกับสามสิบก็จะได้ คำตอบก็ได้สามสิบนะคะแสดงว่าตัวนี้ดาวตัวนี้มีค่าสามสิบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองอ่าสี่เหลี่ยมลบอะไรอ่ายังไม่รู้ค่านะคะลบด้วยยี่สิบสองนะคะเท่ากับ สิบเจ็ดนะคะทีนี้อยากทราบตัวตั้งตัวตั้งตัวจังตัวตั้งสี่เหลี่ยมยังไม่ทราบค่านะคะอ่าเราก็เอา อ่ายี่สิบสองบวกด้วยสิบเจ็ดนะคะจะได้ตัวตั้งนะคะ ยี่สิบสองบวกสิบเจ็ดได้ สามสิบเก้าก็เขียนสามสิบเก้าลงไปนะคะเอาบวกกันนะคะ เจ็ดบวกสองได้เก้าใส่หลักหน่วยนะคะ หลักสิบก็สองบวกหนึ่ง สองอยู่ในหลักสิบ มีค่ายี่สิบหนึ่งอยู่ในหลักสิบก็มีค่าหนึ่งสิบนะคะบวกกันก็เป็นสามสิบใส่หลักสิบ คำตอบก็คือสามสิบเก้านั่นเอง นะคะ เจ็ดนะคะหลักหน่วยเจ็ดบวกสองได้เก้า ทีนี้ไปหลักสิบค่ะสอง สองสิบกับหนึ่งสิบบวกกันก็เป็นสามนะคะสามสิบนั่นเองก็เอาสามมาใส่หลักสิบสามอยู่หลักสิบก็มีค่าสามสิบรวมกันเป็นสามสิบเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะตัวตั้งนะคะบวกด้วยอันนี้ยังไม่ทราบค่านะคะบวกสิบเอ็ดเท่ากับห้าสิบห้านะคะอ่ายังไม่ทราบตัวตั้งก็เอาห้าสิบห้าลบด้วยสิบเอ็ด นะคะห้าสิบห้าลบด้วยสิบเอ็ดก็จะได้ตัวตั้งตัวตั้งก็คือ อ่าได้สี่สิบสี่นั่นเองนะคะ ได้สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่ ยี่สิบห้าบวกตัวไม่ทราบค่าคือกกยังไม่ทราบค่านะเท่ากับหกสิบหก อ่าเราก็เอาหกสิบหกตั้ง ลบด้วยยี่สิบห้านะคะ เอาหกสิบหกตั้งลบยี่สิบห้าจะได้ สี่สิบเอ็ด ตัวไม่ทราบค่าก็คือสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็เติมสี่สิบเอ็ดลงไปนะคะ ต่อไปค่ะข้อ ข้อห้า อ่าขอไข่เนี่ยยังไม่ทราบค่านะคะลบด้วยสามสิบเอ็ดเท่ากับสิบแปดนะคะขอไข่ยังไม่ทราบค่าอ่าแล้วก็เอาอ่าสามสิบเอ็ดกับสิบแปดนี่มาบวกกันนะคะอ่าสิบแปดบวกสามสิบเอ็ดเท่ากับ สี่สิบเก้านะคะ อ่า หนึ่งกับแปดบวกกันได้เก้าใส่หลักหน่วยนะคะสามกับหนึ่งบวกกันเป็นสี่ใส่หลักสิบนะคะสี่อยู่หลักสิบมีค่าสี่สิบก็เป็นสี่สิบเก้านะคะ เติมลงไปเลยนะคะข้อห้า สี่สิบเก้า ต่อไปค่ะข้อหก เก้าลบ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับสี่สิบเจ็ดนะคะตัวไม่ทราบค่าก็คือ อ่ะแล้วก็เอาเก้าสิบเก้านะคะลบด้วย สี่สิบเจ็ดนะคะจะได้เป็นห้าสิบสองใช่ไหมคะเก้าลบเจ็ดเหลือสองใส่หลักหน่วย เก้าตัวนี้หลักสิบ ลบด้วยสี่ตัวนี้หลักสิบ ก็เหลือห้า ใส่หลักสิบห้าอยู่หลักสิบก็มีค่าห้าสิบมีหลักหน่วยอีกสองหน่วยก็คือห้าสิบสองนั่นเอง ก็หกเป็นห้าสิบสองนะคะ ต่อไปค่ะข้อเจ็ด งองูอยู่อ่างองูนะคะ งองูยังไม่ทราบค่ะแล้วก็บวกด้วยศูนย์นะคะเท่ากับหนึ่งร้อยแสดงว่างองูมีค่าเท่าไหร่คะก็มีค่าหนึ่งร้อยนั่นเองเติมลงไปเลยนะคะหนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบวกศูนย์ก็ได้กับหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะข้อแปด เก้าสิบแปดบวกสองเท่ากับหกเหลี่ยมยังไม่ทราบค่านะคะไปหาค่าก่อนนะคะเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดนับเพิ่มอีกสองก็เป็น หนึ่งร้อยนะคะเติมหนึ่งร้อยเลยนะคะสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนั่นเองก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปค่ะข้อเก้า อ่ะ สี่สิบเจ็ดบวก A ยังไม่ทราบนะคะเท่ากับแปดสิบ นะคะ อ่า เราจะทำยังไงถึงจะได้ทราบค่าของ A ก็เอาแปดสิบตั้ง ลบด้วย สี่สิบเจ็ดนะคะ ได้เท่าไหร่คะ อ่าลบด้วยกันค่ะได้เท่าไหร่คะได้สามสิบสามนั่นเองนะคะ สามสิบสามค่ะ ต่อไป เจ็ดสิบเอ็ดลบตัว b b ยังไม่ทราบค่านะคะเท่ากับห้าสิบ อ่า b ไม่ทราบจะทำยังไงก็เอาเจ็ดสิบเอ็ดตั้ง ลบด้วยห้าสิบเหลือเท่าไหร่คะ เหลือยี่สิบเอ็ดก็เติมยี่สิบเอ็ดลงไปนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะคะข้อหนึ่ง ดาวมีค่าสามสิบนะคะ สามสิบบวก สามสิบเท่ากับหกสิบนะคะ ข้อสองนะคะ สามสิบเก้า ลบยี่สิบสองเท่ากับสิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะข้อสาม อ่าสี่สิบสี่บวกสิบเอ็ดเท่ากับห้าสิบห้านะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่ ยี่สิบห้าบวกกกยังไม่ทราบค่านะคะเท่ากับหกสิบหกนะคะ กไก่ก็คือ สี่สิบเอ็ด นะคะยี่สิบห้าบวกสี่สิบเอ็ดเท่ากับหกสิบหกนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อห้า ขอไข่ ลบสามสิบเอ็ดเท่ากับสิบแปดนะคะขอไข่ก็คือสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าลบสามสิบเอ็ดเท่ากับ สิบแปดนั่นเองนะคะต่อไปข้อหก เก้าสิบเก้า ลบนะคะคอควายเราทราบแล้วนะคะ เป็นห้าสิบสองใช่ไหมคะหก เก้าสิบเก้าลบห้าสิบสองเท่ากับสี่สิบเจ็ดนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด งองู ได้ค่าแล้วคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะอ่าค่ะข้อแปดค่ะ หกสิบแปดบวกสองเท่ากับ หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะเราหาค่าแล้วนะคะต่อไปค่ะข้อเก้า เจ็ดอ่าสี่สิบเจ็ดบวกสามสิบสามนะคะ a คือสามสิบสามนะคะเท่ากับแปดสิบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสิบนะคะ อ่าเจ็ดสิบเอ็ด ลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับห้าสิบนั่นเองเพราะว่า b มีค่ายี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะบทที่สองข้อหนึ่งนะคะ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ